สวัสดีครับ ผมนายสำเริง นพศิรินะครับ ชื่อเล่นชื่อช้างนะครับ ทำงานอยู่หน่วยงานดีไฟนะครับ หน่วยงานของผมก็เป็นหน่วยงานบดเยื่อนะครับ ก็อายุการทำงานของผมก็ สี่ปีสองเดือนนะครับ หัวหน้าชุดของผมก็เป็นนายสิทธิชัยวงศ์เทศนะครับ อยู่กะซีนะครับ หัวหน้างานของผมก็คือนายประสิทธิ์รัตนวงศ์กับนายสามารถทองสนธินะครับ หน้าที่การทำงานที่ผมรับผิดชอบนะครับ ก็เป็นตรวจสอบวัตถุดิบ นำเข้าผลิตนะครับ แล้วก็ตรวจเช็ค hopper ระบบ สายพานส่งวัตถุดิบหรือ shift นะครับ แล้วก็มีในตรวจสอบเครื่องจักรประจำวัน แล้วก็ถ่ายมิเตอร์ประจำวันนะครับ ส่งให้จดรายจดรายงานเรื่องมิเตอร์ ค่าจำนวนเลขมิเตอร์ที่ใช้นะครับ แล้วก็มีฉีดแอลกอฮอล์ เครื่องจักรตามมาตรการโควิด สิบเก้า นะครับ ที่โรงงานกำหนดไว้นะครับ ก็งานด้านคุณภาพของผมก็จะเป็น ดูเรื่อง ค่า ดี เอส นะครับ ให้อยู่ตามค่าควบคุมที่เขากำหนดให้ครับ แล้วก็มีงานด้านเครื่องจักรผมก็จะตรวจเช็คหน้างานเป็นประจำนะครับ ทำ พี เอ็ม เบื้องต้น แล้วก็แจ้งเปิด work เวลาเครื่องมีปัญหา ถ้าแก้ไขได้ก็จะแก้ไขเองก่อนนะครับ แล้วก็ทำ spare หน้าจาน ทำ spare โอวาลเตรียมพร้อมในกรณีเครื่องจักร มีปัญหาฉุกเฉินนะครับ จะได้เอามาแก้ได้ นะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา breakdown หรือ หยุดเครื่องนะครับ นาน ก็ในงานที่ หกเดือนที่ทำมานะครับ หกเดือนแรกที่ทำมาก็ เป็นการ เพิ่ม ทักษะในการเดินเครื่องในงาน forming นะครับ ลายสองนะครับ เรียนรู้ในการขึ้นเครื่องลงเครื่องนะครับ แก้ไข ในเรื่องแก้ไขปัญหาคุณภาพเบื้องต้นนะครับ แล้วก็เพิ่มทักษะ งานซ่อม งานทำ roller bar นะครับ แล้วก็งานกาดกั้นชิปนะครับ แล้วก็งานทำแผ่น ที อาร์ ลายหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เครื่องจักรมีปัญหา ผมก็สามารถ แก้ไข หน้างานเบื้องต้นได้นะครับ ด้วยตัวเองนะครับ อุปสรรคในการทำงานของผมนะครับ เนื่องจาก ดีไฟ ก็ เครื่องมีอายุการใช้งานที่เยอะและเก่า ก็มันจะมีในเรื่องของเครื่องพังบ่อย แล้วก็หยุด เดินเครื่องบ่อย เพราะว่าเครื่องมีปัญหาบ่อย ก็แก้ไขอยู่เสมอครับ เดินไป แก้ไขไป ครับครับสำหรับหน่วยงานผม แล้วก็งานด้านดิจิตอลก็ เป็นในเรื่องของระบบ ที่ผมใช้ก็เป็นในเรื่องของโทรศัพท์ในการสื่อสาร วอในการสื่อสารก็มีในเรื่องของการที่ทำแจ้งซ่อม แล้วก็พวกจาวิทครับ บอกเวลาในการทำงานได้ชัดเจน แล้วก็ทำงานตอนไหน เสร็จงานตอนไหน ไลน์ก็จะบอกในเรื่องของ อันนี้พัง แจ้งซ่อม แล้วก็ ให้มันไวต่อการสื่อสารให้เขารับรู้ได้ไวครับ ในส่วนของไลน์ ก็งานที่ที่ผมจะแนะนำให้บริษัทปรับปรุงก็เป็นในเรื่องของ การแจกแมสหรือเจลแอลกอฮอล์ให้มันเยอะกว่าเก่าครับ เพราะว่าช่วงนี้โรคมันเยอะ ก็สำหรับผมก็มีประมาณนี้ครับ